สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การดูดวงชะตา โดยตำราครูใบไม้ หากเราอยากรู้ว่าดวงชะตาของเราจะดีหรือจะร้าย ก็ให้ยกขันธ์ห้าแล้วตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่เราอยากรู้สิ่งที่เราอยากเห็น แล้วกั้นหายใจไปเด็ดใบไม้มาหนึ่งกำมือ เอาใบไม้ใส่จาน แล้วนับออกเทียละคู่ หากใบไม้ในจานเหลือหนึ่งใบ หรือเหลือสองใบก็ให้หยุด หากใบไม้ในจานเหลือหนึ่งใบ ในปีนี้ดวงชะตาของเฮาบ่ดี จะพบจะพ้อแต่ปัญหา จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ควรไปทำบุญเฮ็ดสังฆทาน เพื่อทุกอย่างจะได้เบาบางลง หากไม้ใบในจานเหลือคู่ คือเหลือสองใบ ในปีนี้ดวงชะตาของเฮาดี จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า โชคลาภก็มากหลาย บ่ว่าหนุ่มสาวหรือคู่สามีภรรยา หากอยากรู้ว่าดวงชะตาของเฮาเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วกั้นหายใจ ไปเด็ดใบไม้มาหนึ่งกำมือ แล้วนับออกเทียละคู่ หากใบไม้ในจานเหลือเศษหนึ่งใบ ดวงชะตาบ่แม่นคู่กัน อยู่กันไปก็บ่มีความเจริญ จะต้องได้หย่าร้าง หากใบไม้ในจานเหลือสองใบ หรือเหลือหนึ่งคู่ ดวงชะตาเป็นคู่ครองที่แท้จริง จะอยู่กันฮอดเฒ่าฮอดแก่ ในวันที่สิบหกเดือนมิถุนายน เลขนำโชคคือเลขสองห้าศูนย์ สองห้าห้า กับเลขหนึ่งสอง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอดูพื้นบ้าน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ